จัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเราบ้างคะ ถามได้เลยนะคะ
ถามความรู้สึกก่อนละกันวันนี้ on air วันแรกด้วย
สิ่งแรกเลยก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่าดีใจมากๆที่เอ่อเราทำละครมาแล้วก็จะได้ on air ในวันนี้แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งต่อมาก็มีความเชื่อว่าในเรื่องของละครนะคะ ในแนวดราม่าเนี่ยคำว่าปภัสราโปรดักชั่นเนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ
ตัวนี้พิเศษยังไงคะพี่กบความพิเศษความมันความแซ่บของของเรื่องนี้
ความพิเศษของเรื่องนี้คำว่าผีเสื้อสลับละนี่คุณคุณจะมายืนสลับกันทำไมลูกคุณอยู่ไหน
ก็ผี
อันนี้
ผีเสื้อสลับลาย
อัน
นี่ไง
ไงคะ
นี้ก็แม่หนูเหมือนกัน
คะ นี่ไงคะ เห็นไหมคะ นี่เขายังสลับกันเลย
แม่สลับลูก
สลับกันอยู่ให้เห็นเลยไงไม่ไม่ไม่
ผู้จัดก็เล่นซะไม่บอกก่อนเลย
เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยการเริ่มต้นเริ่มต้นด้วยการพลัดพรากที่แสนเจ็บปวด แล้วก็การดำเนินชีวิตที่แสนจะสิ้นหวัง และความหวังที่รอคอย เพราะโลกนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าในความพิเศษตรงนี้ แล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาจะได้รับความยุติธรรม กับโลกนี้กับเขา เนี่ยคือโทนของเรื่องแล้วก็คีย์ของเรื่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความดราม่าเดี๋ยวคำว่าพลัดพรากที่แสนเจ็บปวดเนี่ย คนที่เป็นแม่ลูกกันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสได้อยู่กับลูกตัวเอง แล้วเฝ้ารอวัน แล้วมีความเชื่อว่าลูกยังไม่ตาย ยังอยู่กับตัวเองเสมอ แต่เมื่อไหร่จะเจอล่ะ ส่วนตัวลูกที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ถูกการดำเนินชีวิตที่โหดร้ายในทางโลกนะคะ ในความเป็นอยู่ แต่เขาก็ยังมีความหวัง แต่ส่วนอีกคนหนึ่งสลับลายอีกคนหนึ่งเนี่ย คือมาด้วยมีความพร้อมทุกอย่าง แต่ความพร้อมของเขาเนี่ยกับอีกคนหนึ่งมีความแตกต่างกัน เราถึงบอกว่าละครหนึ่งเรื่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างให้มันมีความเข้มข้นความสมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ย แต่เราก็สอดแทรกความรู้แล้วก็ให้คนดูเขาได้ประโยชน์ไปด้วย หนึ่งในเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวเนี่ยถ้าไม่มีความรักมีความสามัคคีของคนในครอบครัวเนี่ย มันก็จะมีความแตกแยก มีความร้าวฉาน มีการเกิดขึ้น ผลพวงที่ได้รับก็คือเด็กนะคะ สองคือความเป็นอยู่ของมนุษย์ในสังคมปัจจุบัน การเรียนรู้ การอบรม การสั่งสอนนะคะ เรื่องนี้เราสอนทุกเรื่อง เราถึงบอกว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นแค่โทนเดียว แต่เรื่องนี้มีให้รู้ทุกโทนเลยนะคะ คนเราเนี่ยถ้าจิตใจดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็เป็นคนดีได้นะคะ แต่ถ้าคนเราเนี่ยคือจิตใจไม่ดีอ่ะ คุณจะอยู่สูงส่งขนาดไหนก็ไม่ดีค่ะ
อืม
เขาถึงต้องสลับกัน ทำไมคะ
อืม
ไม่ว่าใครค่ะ
<laughs> ไม่ได้ว่าลูกเลยค่ะลูก
มันดูร้อนๆมันดูร้อนๆยังไงไม่รู้
มาดูร้อนกันไปหมดเลยไหมคือคนที่ร้อนเนี่ยพอพูดถึงยังไม่ได้ว่าเลยนะคะ ร้อนรนแล้วค่ะ อยู่ไม่ได้เห็นไหมคะ อันนี้แหละค่ะเป็นแนวโทนเรื่องที่กบจะบอกว่า คือเราก็สอนคนดูไปด้วยนะคะ ว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าเรามีมีความที่เราจิตใจดี เราจะอยู่ตรงไหนเราก็ดีได้นะคะ ก็คือความดีจะชนะทุกอย่าง
ฟังแบบเส้นเรื่องค่อนข้างดราม่าจัดหนักเลยไหมคะพี่กบ
ค่ะดราม่า
ตับพังเลยไหม
โอ้โห ขั้นนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนตับพังเนี่ยอย่างอื่นค่ะเราขอเอาน้ำตาดีกว่านะคะตับพังมันเป็นอีกแบบนึงนะคะ <laughs> ขอเอาน้ำตามาดราม่าก็ให้แบบว่าต้องผ้าเช็ดหน้าไม่เพียงพออาจจะต้องขยับไปทิชชู่เลยนะคะทางเรามีให้นะคะบอกเลยนะ เอฟ ซี หรือแฟนคลับของทางช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยบอกได้เลยนะคะถ้าผ้าเช็ดหน้าเปียกแล้วจะต้องการทิชชู่นะเดี๋ยวกบจัดให้เลยนะคะ จัดให้ทุกคนเลยค่ะรับรองได้เรื่องดราม่าค่ะแล้วที่สำคัญคือนักแสดงทุกคนก็เต็มที่ด้วยก็เล่นได้ทุกคนคือเล่นไม่ได้กบก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
นี่
อันนี้ confirm ค่ะ
อันนี้
ดราม่าตั้งแต่รุ่นแม่สองแม่เลยใช่ไหมคะพี่นุกกับพี่สาเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะพี่พี่พี่นุ๊กเป็นไงคะพี่นุ๊กก่อนนะคะ
ก็ก็ก็ได้ได้ประกบคู่กับพี่กบอีกแล้วนะคะ ได้มาเล่นเป็นลูกพี่กบอีกเรื่องนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ดราม่านี้ตั้งแต่ฉากแรกซีนแรกเลยค่ะ เรื่องนี้ตอนตอนที่หนึ่งก็ไม่มีปูแล้วนะคะ คือเปิดมาปุ๊บดราม่าเข้าเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างก็คืออีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องของเนื้อเรื่องก็คือวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยตอนนี้จะเป็นสมัยใหม่แบบณปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ
ต้องหยิบทิชชู่มาวางไว้ข้างๆด้วยแล้วใช่ไหมคะตอนที่ดู
จริงๆแล้วแนะนำให้ดูคู่กับแฟนนะคะ
โอ้ช่วยกันซับ
ดูไปแล้วเราร้องไห้ เขาก็จะมองว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางนะคะ ดูไปร้องไห้ไปค่ะ
เออค่ะพี่สาค่ะ
ของสาเนี่ยถ้าดูกับแฟนคงไม่ได้
ทำไมอะคะ
ดูกับแฟนคงเลิกกัน
ก็เห็นตามติดตลอดไม่น่าเลิกนะคะ
ถ้าดูกับแฟนคงเลิกกันแน่นอน เพราะว่าต้องบอกค่ะว่าในตัวละครแต่ละตัวของละครพี่กบพี่กบเนี่ย คือแต่ละตัวที่สาได้ได้รับบทมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่มีมิติหมดเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เราเราจะไม่อวยไม่อะไรกันทั้งนั้นเลยนะคะ ให้ทุกคนไปดูเอานะคะทิชชู่มีเท่าไหร่นะคะ ต้องใส่ให้หมดเลย แล้วตัวนี้นะคะ ขอขอไหว้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปไหนแล้ว อย่าตบอย่าเกลียดกันนะคะ <laughs> บอกเลยนะคะ แล้วก็การทำงานในแต่ละขั้นตอนในแต่ละฉากเนี่ย พี่กบเป็นคนมาลงมาดูเองทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอารมณ์ไม่ถึงอะไรไม่ถึงไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เส้นเรื่องของละครเรื่องนี้อยากจะให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรที่สลับซับซ้อนกันอยู่ตามชื่อเรื่องเลยผีเรื่องผีเสื้อสลับลายนะคะ
ค่ะ
เปลือกทุเรียนก็ยังพอมีอยู่นะคะ
โอ้เอาไว้ก่อนก็ได้
เอาไว้ก่อนก็ได้ว่าตอนนี้มันมีหลายพันอยู่นะพอเถอะค่ะไม่ต้องก็ได้ค่ะ
มันมันจะถึงพี่สาแล้วก็ถึงพลอยด้วยหรือเปล่าคะเปลือกทุเรียนเนี่ยใช่ไหม
จะ เออ
เปลือกทุเรียนนี่ไปทางนี้
เออ
ถ้าเนื้อมาทางนี้ได้
ยังยังไงก็ขอแบบว่าป่าละอูก้านยาว
ใช่ไหมคะพลอยเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ค่ะ ก็ เล่นเออเล่นกับพี่กบมาสามเรื่องที่สามค่ะแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเป็นบทร้ายเลยมาครั้งนี้ก็คือร้ายเลยแล้วแบบแม่กบก็ไม่ปล่อยให้แบบเบาเลย
ใช่ค่ะ
ต้องต้องคอยแบบวีนตามวีนนางเอกตลอดเลยค่ะ
ลูกไม่เคยมาเล่นร้ายมาเลยเหรอ
แต่
เล่นเล่น
ก็ก็แม่ลูกคุณค่ะลูกคุณนะลูกคุณค่ะลูกคุณ
ไม่เคยเล่นเลยเหรอคะ ตกใจมากค่ะ มาฉากแรกอุ้ยลูกทำไมร้ายขนาดนี้
ได้แม่มา
ว้าย
ได้ไหม
ได้
มาถึงนางเอกของเรามะเหมี่ยวมะเหมี่ยวคะนางเอกเรื่องนี้เขายอมคนหรือว่าสู้คนดีคะ
ค่ะ
จริงๆอะอยากสู้ค่ะ แต่ด้วยด้วยสถานะมันไม่สามารถสู้ได้ทำได้แต่เก็บค่ะ ก็ร้องไห้ร้องไห้หนักมากเรื่อง
อืม
ค่ะ
นี้ เป็นเรื่องที่ดราม่าหนักมาก ที่บอกว่าผู้จัดไม่ปล่อยไม่ปล่อยจริงค่ะ บางทีเออมะเหมี่ยว เดี๋ยวจะแบบว่าขอภาพใกล้นะ ขอน้ำตา dialogue นี้ หยดออกมาข้างนี้ให้หน่อย ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงค่ะ ร่วมผู้จัด request ค่ะ
เห็นว่าร้องจนร้องไม่ออกเลยก็มี
ถึงร้องไม่ออกก็รอค่ะ จนกว่าจะร้องออก
หมายถึงพี่กบรอ
ภาพ ค่ะรอเรา
ทั้งทีมก็ช่วยรอค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าภาพไม่สวยก็คือพี่กบไม่ปล่อยออกไปแน่ค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นละครที่ร้องไห้เยอะที่สุดไหมคะ
ค่อนข้างจะร้องไห้เยอะมากค่ะ ตั้งแต่ วันแรกยันวันปิดกล้องอ่ะไม่มีวันไหนที่เหมียวไม่ร้องไห้เลย
เออใช่เนาะเยอะ ใช่
ใช่
ทะเลาะกับทีมงานเหรอ
ค่ะ อะไรนะคะ
ทะเลาะกับทีมงาน
ทะเลาะกันเองค่ะ
เออค่ะ
ไม่ใช่ละครดราม่าค่ะ ซึ่งดราม่าแบบรันทดมากค่ะ
อ่ะมาสองหนุ่มอาบิ๊กค่ะบิ๊ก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 เป็นคนดีแน่เลย
ครับผม เป็นคนดีเรื่องนี้เป็นคนดีครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ก็ตามเลยฮะ ก็คือร้ายใน teaser แล้วครับ
อืม
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครที่คิดถึงความร้ายของกฤษดาเรื่องนี้บอกได้เลยว่า
ค่ะ
เตรียมรถทัวร์ได้เลยครับ
มาจอดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
มาได้เลยทำพื้นรอเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะจะไลฟ์คู่กับพลอยใช่ไหมคะ
มาได้เลยมาจอดเลย ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คูณสองก็ไปอีก
อ่า
อืม
เดี๋ยวรถทัวร์ไปด้วยกันเลย
เออเนี่ยเนี่ยพี่พี่สายคนนึง
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยเราอะ
ค่ะ อ่าน้องน้องเล็กน้องไตรเป็น
ค่ะพี่
ครับผม
ยังไงบ้างคะ
ไตรของเรา
ก็ร่วมงานกับพี่กบครั้งแรกครับผมก็อย่างที่บอกครับ
ค่ะ
เก็บทุกเม็ดไม่ปล่อยเลยครับก็
อืม
ผมก็ต้อง พัฒนาตัวเองครับ ก็ต้องเต็มที่กับงานครับผม ก็
อืม
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ค่ะเห็นว่าบทของไตรก็ดราม่าเหมือนกันก็ค่อนข้างมีปัญหา
ก็เป็นเด็กมีปัญหาทุกเรื่องเลยครับผม ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะได้รับ character แบบนี้ครับ ก็ แต่มันจะเป็นดราม่าที่แบบ เกี่ยวกับครอบครัวครับผมก็ยอมรับเลยว่าเป็นครั้งแรกครับ ก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ จะต้องคอยสนับสนุนนางเอกคือ
อรชา
พี่มะเหมี่ยวอรชาครับผม
อืม
ก็เป็นเพื่อนซีกันครับ ก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ
เหมือนว่า
อย่างพี่
ต้องหนีออกจากบ้านต้องบ้านแตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเปิดตอนมาก็ทะเลาะกับคุณพ่อ
เออค่ะ
ไปอยู่กับพี่โก้
เลยครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอืมไม่ได้มีอะไรสัมพันธ์อะไรที่แบบแปลกๆใช่ไหมคะ
เออคือเขาไม่อยากมีค่ะแต่พี่โก้อยากมีค่ะ
อ่ะอันนี้ในในเรื่องใน
เรื่องจริง
พอพอเห็นพี่โก้
เรื่องหรือเรื่องจริงคะ
ทั้งทั้งเรื่องจริงและก็ละครค่ะ
เราเราแอบ พอเห็นพี่โก้เราก็เลยแอบเอ๊ะมีวายหรือเปล่าเรื่องนี้เขาวายไหม
เออ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ ส่วนอย่างพี่น้องไตรก็อาจจะต้องบอกนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมาเล่นกับกบครั้งแรก แล้วด้วยบทของเรื่องนี้คือต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ และเป็น step แล้วก็จะมีปัญหาในครอบครัวนะคะ เขาก็จะมีความลับอย่างหนึ่ง แต่ซึ่งเราจะไม่บอกไม่ spoil นะคะ เป็นความลับที่ไม่สามารถจะบอกใครได้ แต่ว่าก็เป็น keyword ของเรื่องว่าทำไมครอบครัวนี้ถึงต้องแตกแยก ทำไมพ่อแม่ถึงรับคุณไม่ได้ ทำไมคุณต้องหนีออกจากบ้านไป เนี่ยพอเป็นไตรเล่นปุ๊บเนี่ยอารมณ์หลายๆอย่างเนี่ยค่ะ การขับเคลื่อนของน้องใหม่เนี่ยเรามาเจอกบบี้แล้วก็เคี่ยวด้วยทุกครั้งที่มากองเขาก็จะเกรงแล้วก็เครียดนะคะ บางทีเราบอกเป็นอย่างนี้นะลูก เป็นอย่างนี้นะ เราเราจะต้องเริ่มจากหนึ่งไปสองแล้วก็ค่อยไปสามอ่ะแต่ถ้าซีนเนี้ยมันอาจจะต้องแรงเลยก็ได้อะแต่น้องก็จะได้ทุกคนที่เข้าด้วยกันเนี่ยช่วยไม่ว่าจะเป็นพี่โอ๊ตเองเนาะ แล้วนี่เขาอยู่ด้วยกันสองคนกับพี่มะเหมี่ยวเวลาอยู่อยู่บ้านเดียวกันแบบเนี้ยก็จะช่วยกัน ฝั่งนี้มาพอฝั่งนี้ชอบชอบมาละลานเขาที่บ้านก็จะช่วยกัน แต่คือเขาอาจจะแบบว่าอันนี้ ดีกับดีกับน้อง เพราะหวังพี่ อ่าดีดีกว่าน้องคือหวังพี่คือพระเอกอะคือส่วนนี่เขาก็จะรู้ว่าไอเนี้ยไม่ดี แต่คนเนี้ยดีนะอะไรประมาณนี้ก็จะสลับคู่สลับขั้วกันอยู่ประมาณแบบนี้ค่ะ
เหมือน บรรยากาศในกองก็ค่อนข้างจะเครียดตามด้วยไหมคะเพราะมีพี่กบพี่กบต้องบิวต้องบีบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า
หน้าเครียดไม่รู้ <laughs> คือคือเราก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะเราต้องถามเขาถามหนูหนูก็ว่าหนูโอเคนะแต่ก็แต่ก็จะเข้าใจว่าถ้าซีนเนี้ยเป็นซีนขายเป็นซีนโชว์มันไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวกบอย่างเดียวที่ได้นะคะตัวนักแสดงตัวน้องๆเองเขาก็ได้อย่างเงี้ยอย่างจำได้อย่างมีอยู่บางซีนที่พี่พลอยแบบว่าจะต้องเหยียบมะเหมี่ยวด้วยรองเท้าส้นสูงด้วยการถีบถัง
อันนั้นแม่เพิ่มมาใช่ไหม
เพิ่มเพิ่มเยอะเลยค่ะ
เพราะว่าในบทไม่มี
ในบทไม่ <laughs> คือใน <laughs> เหมียวเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บ ทนได้ค่ะ
ทนได้คือคือด้วยความรู้สึกของกบมีความรู้สึก เขามาขนาดนี้เขาไม่ควรผ่อนอะ คือเราบอกว่าคือเราบอกเราเปิดให้รู้ไปเลยว่าคุณไม่ใช่นางเอกอะคุณร้ายแต่จะมาอยู่ๆจะมาแบบมาเฉียดมาไม่ถ้าคือเราให้ให้รู้รู้ว่านักแสดงคนเนี้ยไอ้บทตัวเนี้ยลึกๆอะมันไม่มันเป็นคนที่เหมือนว่าจิตหยาบกายก็หยาบ แต่รูปร่างหน้าตาสวยมาก นะคะแต่ข้างในหยาบอย่างเงี้ยค่ะ
พลังบวกเชิงลบมาก
อายเลย
อายเลยใช่ไหมไม่ไม่ค่ะคือแต่เราไม่ได้ให้เขาเป็นการแสดงที่ไม่ได้เป็นคำพูดไง อย่างใช้เท้าเตะถังไปเอาเท้าเหยียบไปแบบถ้าจะโดนหน้าให้ต้องเช็ดรองเท้าชั้นแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยเราบอกเช็ดเสร็จแล้วเราบอกสิ่งที่กบอยากได้อยากได้น้ำตาให้ไปหยอดอยู่รองเท้าอย่างเงี้ย คนนี้ก็ต้องเล่น
มะเหมี่ยวเป็นไงคะสิ่งที่พี่กบเรา
มีความในใจไหมคะ
ขนลุกเลยค่ะจะขนลุกทุกครั้งที่ วอมาบอกว่าพี่กบกำลังไปหน้าเซต อ้าวเอาแล้วจะมีอะไรอีกนะ
เกรงคีเดสเลยแม่กบกำลังมาเกรงคีเดส
จะต้องมีคนคอยวอบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบพี่กบกำลังไปหน้าเสร็จทุกคนก็จะแบบอืมโอเค ยังไงนะคะแม่อะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาไปแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเลยไหมคะหรือยังไง
เปลี่ยนค่ะคือปกติบางทีอะเราอาจจะแบบว่าเข้าใจในความดราม่าระดับนี้แต่พอแม่เข้ามาแม่เติมแบบปี๊ด
ใช่
สุดประหลอดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันออกมาก็สวยเนาะ
ใช่อะไรนะ
เราก็พร้อมทำ
พร้อมค่ะใช่
พอคัดแล้วมะเหมี่ยวยังร้องไห้อยู่เลยค่ะ
ใช่ใช่
ซีนนั้น
น้องเจ็บจริงแหละ
หนูไม่ได้เหยียบจริงนะ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้เหยียบ
ทั้งรองเท้า และรองเท้าไม่ได้ว่ารองเท้าส้นสูงด้วยแล้วความทารุณของคุณอะเช็ดสิเช็ดสิรองเท้าฉันเหรอเช็ดแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราดูกบว่าดูในวันนั้นแล้วก็บอกว่า ถ้าได้น้ำตาโอ้โหมันจะแบบอินมากเลยคนดูก็จะคือคนดูจะบอกว่า เกลียดอีนี่มากเลยเกลียดมันอะเกลียดคือเกลียดมันแล้วก็จะสงสารคนเนี้ยคือบอกว่าทุกครั้งที่เราเช็ดน่ะเราบอกให้เช็ดมันเหมือนเช็ดด้วยน้ำตาทำไมชีวิตฉันมันโหดร้ายขนาดเนี้ย ร้ายในตัวเองแล้วทำไมยังต้องเจอผู้คนที่ใจร้ายกับตัวเองอีกเขาถึงได้เป็นสโลแกนทำไมโลกนี้ไม่ยุติธรรมอ่ะแล้วเขาก็ต่อสู้อ่ะแต่โลกกลับกลับมาหาตัวเองอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
พลอยนี่เวอร์ชันร้ายกับเขาได้ทำตามแม่ค่ะ
ทำตามแม่แม่กบหรือแม่
แม่กบแม่กบ
แม่กบใช่ค่ะแต่ซีนนั้นหนูก็เตรียมตัวในการทาครีมที่ขาให้สวยๆค่ะ
พอ close up
insert ขาแบบเห็นขาเพราะว่าขากับหน้ามะเหมี่ยวอยู่อย่างนี้
ใช่
หนูก็เตรียมทาครีมเลยปึ๊บปึ๊บ
หนู กำลังเอาขาหนูเปรียบเทียบกับหน้ามะเหมี่ยวเลย
ไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่ก็เห็นขาเยอะค่ะนี่พูดเล่นพูดเล่นหนูก็เออเตรียมตัวซีนนั้นก็คือยากพอสมควรค่ะ
งั้นเราต้องไปดูกันแล้วนะคะว่าซีนนั้น
ใช่
ระหว่างขาน้องพลอยกับหน้ามะเหมี่ยว
จะเป็นยังไง
ซีนนั้นต้นๆไหมคะหรือ
ต้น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 ค่ะ
วันนี้พระเอกไม่ได้มาน้องมะเหมี่ยวพูดถึงพี่ชอนหน่อยค่ะ
ค่ะก็พี่ชอนเหมี่ยวได้ร่วมงานมาเป็นเรื่องที่สองแล้วค่ะพี่ชอนก็เป็นพี่ที่น่ารักเขาคอยช่วยแบบพวกเราทุกคนเลยค่ะอย่างแบบน้องใหม่พี่ไตคือ
ใช่ครับ
เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือเหมือนแบบพี่ชอนก็ก็สอนแบบเขาติดอะไรพี่ชอนก็สอนสอนสอนคือเขาเป็นคนที่แบบรับจบในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโชคดีมากที่แบบมีพระเอกเป็นพี่ชอน
เราจะได้เห็นความกุ๊กกิ๊กของพระนางมากน้อยแค่ไหน
เยอะไหมเรื่องนี้
ไม่ไม่ถึงกับกุ๊กกิ๊กค่ะ feel เหมือนแบบ ลิ้นกับฟันเหรอแบบทะเลาะกันเยอะกว่าแต่ว่าความน่ารักของความทะเลาะมันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูสู้พี่เขาไหวไหมคะ
พี่คนไหนคะ
พี่ชอนนะคะหนูสู้เขาไหวไหม
ไม่ไหวเลยค่ะ
ต่อปากต่อคำกับเขาไหวไหม
เราก็ก็เก็บแล้วเราก็มาระบายให้ไตฟังเพราะว่าเขาคือพวกเราเพราะเขาก็ทะเลาะกับพี่เหมือนกัน
แล้วก็แล้วก็จะไปดูพี่อีกทีหนึ่งครับผม
แล้วเขาก็ทะเลาะกันอีกแล้วเขาก็มาด่าเราอีก
อ๋ออันนี้คือพี่ชอนไม่ค่อยดีกับเหมียวเหรอ
ใช่
แต่ทำไมเขาตามตื้อหนูตลอดเลย เขาแบบตามตื้อแบบบอกเลิกไปแล้วก็ยังมาหาอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ย
ดูผู้จัดขำก่อนนะคะ
จริงค่ะ จริงจริงเพราะเขาเป็นแฟนของหนูคนแรกค่ะแล้วหนูก็เทเขามาคบกับพี่บิ๊ก
มาทางนี้ค่ะ
อืม
แฟนใหม่แฟนใหม่แฟนใหม่
ใช่อันนี้แฟนใหม่
ใช่
แฟนใหม่ของยุริน
คนคนนั้นแม่ปลื้ม
ใช่
อ่า
เออคนนั้นแม่ปลื้ม
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมปลื้มครับ
รวย
รวย
ไม่ได้แค่สลับคู่แล้วสลับขั้วยังมีเลยค่ะเรื่องนี้นะคะ ค่ะ
ไม่ถาม
อาจจะ
แม่เลยค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
แม่
แม่มาแค่ซีนเดียวเองนะคะ แต่ก็อยากจะฝากละครอย่างที่บอกนะคะว่าการเริ่มต้นของผีเสื้อสลับลายของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยการพลัดพรากที่แสนเจ็บปวดนะคะ แล้วก็การดำเนินชีวิตที่โหดร้าย และความหวังที่เธอรอคอย แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่โลกจะยุติธรรมกับเธอนะคะ ผีเสื้อสลับลายช่อง เจ็ด เอช ดี จันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ บ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ินค่ะ ขอบินค่ะ
บินค่ะ
เย้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนเบรกก่อนค่ะ ให้นุกอยู่ก่อน
อ่า
อ่าอ่าค่ะ
ครับนี่ก่อนครับ